สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เรื่องทานะครับ แอมนะครับ ทีนี้เพื่อนบอกไม่ดังนะครับ ก็ไม่ดังเลยนะครับ ไม่มีเสียงปุ๊กปุ๊กปักปักอะไรออกเลย โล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 เฮ้ย มีการดึงกระแสด้วยนะดูนะครับ เวลาผมพูดใส่ไมค์แล้วไฟตัวนี้มันตกด้วยนะ โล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  เฮ้ย ลำโพงก็ต่อแล้วนะ นั่นน่ะ มันไม่ดังอ่ะ นะครับมีการดึงกระแสแต่ไม่ดังนะ เฮ้ยแปลกจริงสายลำโพงหลวมหลุดหรือเปล่าดูนะจริงๆนะอ่ะดูนะฮะดูไฟนะโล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 เออมีการดึงกระแสนะ เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า R R ก็ตั้งอยู่แบบนี้ แต่ไม่ได้หลุดนะครับ เราต้องใส่ใหม่นะครับ R ตัวนี้ อืมใกล้จะหลุดละ ไม่ดังนะครับเวลานี้ เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย ไม่หลุดนะครับ เราดูด้านล่างของวงจรหน่อยเผื่อมันมีอะไรไหม นะครับอันนี้ไม่ดังนะเดี๋ยวนี้นะครับไม่ดังนะครับเราดูด้านล่างตัวนี้ก่อนนะ ด้านล่างนะครับไม่เป็นไรเลยแต่ว่าสีตัวนี้น่าจะร้อนบวมแล้วก็จนถึงขั้นละลาย จนตัวนี้กรอบนะครับว้ายกรอบแล้วไอ้รุดละ เนี่ยมันเป็นไรนะ ด้านล่างผมคิดว่ามันน่าจะมีลายวงจรขาดหรือว่าไหม้ไปก็ไม่มีนะครับ ไม่มีเลย ตัวนี้ก็คือชุดไดนะครับไดนะ ทีนี้นะครับเพื่อนครับ เพื่อนอยากจะลองวงจรไดก็ได้นะครับในกรณีที่อยากจะลองวงจรไดนะครับ ก็คือเอาสายลำโพงมาต่อเข้าตรงนี้เลยก็ได้ นะครับ ตัวนี้ก็คือ ไอ ซี ขยายนะฮะ ที ดี เอ สองศูนย์ศูนย์สาม ที ดี เอ สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ จัดวงจรแบบบริดจ์นะครับ ขับหม้อแปลงไดนะครับ พอดีตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราต่อลำโพงเข้าก็ดังเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้นะ ทีนี้ กรณีไม่ดังนี่ก็คงจะต้องมาดูไฟใบอัด นะครับไฟใบอัดเข้าด้วยนะครับ ตรงไหนล่ะตรงสายแดงๆเนี่ยสีแดงๆนี่นะแดงๆนี่นะ อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย การปรับไบอัสก็จะมาปรับตรงเนี่ยครับ วี อาร์ ตัวนี้กำลังจะหลุดแล้ว เฮ้ยไม่หลุดนะแน่นดี คิดว่ามันจะหลุดนะตอนขยับดูเนี่ย ไม่หลุดนะครับ การเช็คก็เป็นแบบนั้น ตัวนี้โชคนะครับ ทำให้ไฟเรียบขึ้นนะครับตัวนี้นะครับนะ เพื่อนๆทำให้ไฟเรียบขึ้น เวลาจะมาเลี้ยงในส่วนของชุดนี้นะครับ ชุดชุดนี้ ชุดนี้ไฟตรงมานะครับนะออกจาก ไดโอดบิดนะครับ ก็ตรงเข้ามาชุดนี้เลยชุดนี้นะครับขับหม้อแปลงนี้เลยแต่ว่าในชุดชุดใดเนี่ยครับก็ผ่านโชคเนี่ยครับ เป็นเหมือนหม้อแปลงนะแต่เป็นขดลวด เส้นใหญ่ๆ พันบนแกนเนี่ย ทีนี้ก็จะทำให้ไฟเรียบขึ้นนะครับฟิลเตอร์ที่สี่นี่นะครับ อ่านะครับ สี่บวมแล้วล่ะ เป็นแบบนั้นนะครับ ที่แรกผมคิดว่ามันจะลายวงจรมันจะละลายไม่ไม่เลยนะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการเช็คการซ่อมนะครับดังที่ผมกล่าวนะครับขั้นตอนมันก็เป็นแบบนั้น ก็ดำเนินไปนะครับ ทีนี้ เสียงรีเลย์ลั่นไหมล่ะ รีเลย์ตัวนี้นะครับ เวลาเปิดสวิตช์แล้วปุ๊บมันจะมีเสียงรีเลย์ลั่นนะ ไม่ได้ยินนะครับ ไม่มีเสียงรีเลย์เลย ในกรณีที่ไม่มีเสียงรีเลย์ลองต่อตรงรีเลย์ดูนะ ถอดมาก่อนนะครับ ปกติยังได้ยินเสียงรีเลย์นะคลิกนะครับ เขาจะส่งรีเลย์ตัวนี้เขาจะส่ง สัญญาณเสียงอะไรครับเข้ามาขับหม้อแปลงไดตัวนี้ พอดีรีเลย์ไม่ลั่นนะ ช็อตที่นี่หรือเปล่าที่นี่หรือเปล่า นะครับ รีเลย์ไม่ลั่นนะ อืม ก็คงดำเนินการไป อลองต่อตรงรีเลย์ได้ไหม ในกรณีที่ หากว่ารีเลย์ไม่ลั่นแล้วชุดขับรีเลย์มันมีปัญหา เราสามารถต่อตรงได้หรือไม่ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ นี่ครับ สายไฟมาต่อดูนะฮะ จำเป็นต้องถอดอะไรไหม จำเป็นต้องถอดด้วย จะยุ่งยากเกินไปไหม ในกรณีอยากลองดูนะครับถอดตัวนี้ออกนะ ถอดตัวนี้นะครับ ถอดรอยไว้นะแล้วก็ต่อจากนี้มานี่ ลองดูนะฮะในกรณีรีเลย์ไม่ลั่นนะครับ นี่ก็คือการต่อ ก็ถอดนี่ออกด้วยนะครับ มาลองดูว่า จะดังไหมนะครับถ้าไม่ดังก็มีต่อไปนะ แต่ว่าทำอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ เครื่องไม่มีเสียงเวลาเปิดสวิตช์นะเพื่อนเดี๋ยวลองต่อตรงรีเลย์ ดังปุ๊กปักนะครับ มีดังปุ๊กปักแล้ว ดังไหมนะ รอรอ เครื่องดังได้นะครับ รีเลย์ไม่ดูดนะครับ ปิดสวิตช์นะฮะ เอาออกนะครับเดี๋ยวลองดู เปิดสวิตช์นะครับไม่มีเสียงปุ๊กปักนะ เปิดสวิตช์ไม่มีเสียง โหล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 ไม่ดังนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาเอาสายนี้นะครับเดี๋ยวผมพูดตรงไมค์นะครับ ไมค์อยู่ตรงนี้นะอยู่ใกล้ๆปากผมมีนะไมค์อยู่นี่นะไมค์นะไมค์นะ โหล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 ไม่ดังนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เข้าไปโหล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 เอาเร่งเสียงหน่อยนึง เอาเร่งเสียงขึ้นนะครับ เร่งเสียงขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เร่งเสียงขึ้นแล้วนะครับ เร่งเสียงขึ้นแล้วนะครับไมค์นะครับไมค์นะครับไมค์นะครับ โหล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  โอ้พอละพอละ เพื่อนๆครับ นี่ก็คือการต่อตรง เพื่อทดสอบเครื่องนะครับในกรณีที่รีเลย์ไม่ดูดไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆครับ อ่ามันเป็นแบบนี้ แต่ว่าต้องถอดนะครับต้องถอดจุดที่ผมถอดบัตรคีย์นั้นด้วยนะครับ ถ้าไม่ถอดจุดนี้ก็ ไม่ไม่ออกแล้วครับ ฮะ ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการซ่อมแซมต่อไปนะครับ รู้แล้วนะครับว่า ในส่วนของไดเนี่ยครับนะทำงานละ ภาคขยายก็ทำงานแล้วนะครับนะภาคขยายเนี่ยทำงานแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของรีเลย์ไม่ดูดก็จะต้องเกี่ยวกับ ไอ ซี ตัวนี้แล้วนะครับ การทำงานของชุด ไอ ซี นะฮะ แล้วก็ชุดขับนะครับ ทรานเตอร์ที่เป็นขับรีเลย์นะตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เคียง ไอ ซี นี้ด้วยนะครับ ที่ทำงานร่วมกันนะครับ ก็คงจะต้องตรวจเช็คดูนะครับ ติดอะไรอ่ะ นี่ครับนะคืออุปกรณ์ของเขา ซึ่งก็มีไม่กี่ตัวนะครับ ก็เป็นเนี่ยครับ นี่จากนี้มานี่นะฮะอ่า รวมไปถึงตัวรีเลย์เองด้วยนะครับ ก็คงจะต้องค้นหาจุดเสียต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อน อ่า เรามาดูวงจรกันนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ด้านบนสีดำๆอยู่ใกล้รีเลย์นะ นะครับ มาดูกัน นี่ขา C นะครับ นี่ขา C นี่ขา E นะฮะ ขา E ลงกาว ขา C นี่รีเลย์นะฮะ อ่า นะครับ ทีนี้นะครับ ไฟเลี้ยงรีเลย์นะฮะ